เทใส่ เนี่ยเทใส่กระดาษซับมันเนาะค่ะเนาะกระดาษนี่จะสะอาดเด้ค่ะ ไม่ให้มีตัวหนังสือนี่เพิ่นก็จะค่อยเหลืองไปเรื่อยๆมันเค็มๆนิดนึงอร่อยอร่อยจ้า เนี่ยเด้อ จะไหม้ค่ะ พอห่อนแล้วก็จะไหม้เนาะค่ะเนาะเนี่ยเสร็จเรียบร้อยเด้อค่ะ พี่น้องจ้าซับน้ำมันแล้วเรียบร้อย เอาไปล้างน้ำขึ้น แล้วก็พักให้เด็ดน้ำจักคาวเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอามาลงทอดนี่ค่ะ ทอดไฟอ่อนๆจ้ะคนไปเลยพักให้เด็ดน้ำมันเนาะค่ะเนาะ ให้สะเด็ดน้ำมันว่าง่ายๆเนาะค่ะเนาะ พอพักแล้วแล้วน้ำมันสะเด็ดหมดแล้วจ้าแล้วนะคะ ถ้าเราไปซื้อเพิ่นกินเวลาเพิ่นทอดแล้ว จะแพงเนาะค่ะพี่น้องจ้าเนี่ยมากินนำแม่แดงเด้อค่ะ เดี๋ยวแม่แดงจะไปฝากเพื่อนๆเนาะค่ะก็เทใส่ เนี่ยเทใส่กระดาษซับมันเนาะค่ะเนาะกระดาษนี่จะสะอาดเด้ค่ะ ไม่ให้มีตัวหนังสือนี่เพิ่นก็จะค่อยเหลืองไปเรื่อยๆแบบมันๆกรอบๆจ้า พอเย็นแล้วเราก็ใส่กระปุกไว้ทานได้หลายๆวันเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเนี่ยซื้อมาไม่แพงนะเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ แล้วก็เอามาก็เทใส่ เนี่ยเทใส่กระดาษซับมันเนาะค่ะเนาะกระดาษนี่จะสะอาดเด้ค่ะ ไม่ให้มีตัวหนังสือนี่เพิ่นก็จะค่อยเหลืองไปเรื่อยๆ เอาไปล้างน้ำขึ้น แล้วก็พักให้เด็ดน้ำจักคาวเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอามาลงทอดนี่ค่ะ ทอดไฟอ่อนๆจ้ะคนไปเลยมันๆกรอบๆจ้า พอเย็นแล้วเราก็ใส่กระปุกไว้ทานได้หลายๆวันเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเนี่ยซื้อมาไม่แพงนะเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ แล้วก็เอามาก็เทใส่ เนี่ยเทใส่กระดาษซับมันเนาะค่ะเนาะกระดาษนี่จะสะอาดเด้ค่ะ ไม่ให้มีตัวหนังสือนี่เพิ่นก็จะค่อยเหลืองไปเรื่อยๆ พี่น้องจ้าทอดเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนาะค่ะเนาะนี่สูตรของแม่แดงจะล้างน้ำก่อนเลยค่ะ พี่น้องจ้าเม็ดมะม่วงแห้งๆนี่แหละค่ะแบบมันๆกรอบๆจ้า พอเย็นแล้วเราก็ใส่กระปุกไว้ทานได้หลายๆวันเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเนี่ยซื้อมาไม่แพงนะเรื่อยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าบ่ต้องให้สุกแห้งได้ค่ะ ให้เหลืองๆพอประมาณถ้าเหลืองแห้งหลาย เพื่อเอามาพักไว้มันก็จะเหลืองไปนำเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ แล้วก็เอามาพักเนาะกระดาษนี้เป็นกระดาษซับน้ำมันแล้วก็ใส่ถาดโรยเกลือไปนิดนึงเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ แล้วก็เอามาพักเอาไปล้างน้ำขึ้น แล้วก็พักให้เด็ดน้ำจักคาวเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอามาลงทอดนี่ค่ะ ทอดไฟอ่อนๆจ้ะคนไปเลยจ้าพี่น้องจ้าโรยเกลือไปนิดนึง ใส่ถาดเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องจ้าแซ่บๆจ้าพี่น้องจ้าโรยเกลือไปนิดนึง ใส่ถาดเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ้าแซ่บๆนะคะ ถ้าเราไปซื้อเพิ่นกินเวลาเพิ่นทอดแล้วจะแพงเนาะค่ะพี่น้องจ้า เนี่ยมากินนำแม่แดงเด้อค่ะ เดี๋ยวแม่แดงจะไปฝากเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ แล้วก็เอามาเลื่อยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าบ่ต้องให้สุกแห้งได้ค่ะ ให้เหลืองๆพอประมาณ ถ้าเหลืองแห้งหลาย เพื่อเอามาพักไว้มันก็จะเหลืองไปนำเนาะค่ะ พี่น้องก็เทใส่ เนี่ยเทใส่กระดาษซับมันเนาะค่ะเนาะกระดาษนี่จะสะอาดเด้ค่ะ ไม่ให้มีตัวหนังสือนี่เพิ่นก็จะค่อยเหลืองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าบ่ต้องให้สุกแห้งเด้ค่ะ ให้เหลืองๆพอประมาณ ถ้าเหลืองแห้งหลาย เพื่อเอามาพักไว้เพิ่นก็จะเหลืองไปนำเนาะค่ะ พี่น้องพักให้เด็ดน้ำมันเนาะค่ะเนาะ ให้สะเด็ดน้ำมันว่าง่ายๆเนาะค่ะเนาะ พอพักแล้วแล้วน้ำมันสะเด็ดหมดแล้วจ้าแล้วนะคะ ถ้าเราไปซื้อเพิ่นกินเวลาเพิ่นทอดแล้วจะแพงเนาะค่ะพี่น้องจ้า เนี่ยมากินนำแม่แดงเด้อค่ะ เดี๋ยวแม่แดงจะไปฝากเพื่อนๆเนาะค่ะเด้อ จะไหม้ค่ะ พอฮ้อนแล้วก็จะไหม้เนาะค่ะเนาะ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยเด้อค่ะ พี่น้องจ้าซับน้ำมันแล้วเรียบร้อยนึงจ้าพี่น้องจ้าโรยเกลือไปนิดนึงใส่ถาดเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องจ้าแซ่บๆเรื่อยเนาะจ้าเนาะพี่น้องจ้าบ่ต้องให้สุกแห้งเด้อค่ะ ให้เหลืองๆพอประมาณ ถ้าเหลืองแห้งหลาย เพื่อเอามาพักไว้มันก็จะเหลืองไปนำเนาะค่ะ พี่น้องจ้า นี่จะทอดไฟอ่อนๆน้ำมันใหม่ๆเนาะค่ะเนาะนี่ซ้ำนี้เฮาก็ตักขึ้นได้เลยได้พี่น้องจ้าบ่ต้องรอให้เหลืองแห้งเด้อค่ะพี่น้องจ้า เนี่ยเพิ่นก็จะค่อยๆเหลืองไปเนาะค่ะเนาะพอความร้อนเพิ่นยังอยู่ค่ะพี่น้องจ้านี่เพิ่นเหลืองไปเห็นบ่คะอย่าทอดให้เหลืองซ้ำนี่นะคะ ถ้าเฮาไปซื้อเพิ่นกินเวลาเพิ่นทอดแล้วจะแพงเนาะค่ะพี่น้องจ้า เนี่ยมากินนำแม่แดงเด้อค่ะ เดี๋ยวแม่แดงจะไปฝากเพื่อนๆเนาะค่ะเด้อค่ะพี่น้องจ้า เนี่ยเพิ่นก็จะค่อยๆเหลืองไปเนาะค่ะเนาะพอความร้อนเพิ่นยังอยู่ค่ะพี่น้องจ้านี่เพิ่นเหลืองไปเห็นบ่คะอย่าทอดให้เหลืองซ้ำนี่เด้อค่ะพี่น้องจ้า เนี่ยเพิ่นก็จะค่อยๆเหลืองไปเนาะค่ะเนาะพอความร้อนเพิ่นยังอยู่ค่ะพี่น้องจ้านี่เพิ่นเหลืองไปเห็นบ่คะอย่าทอดให้เหลืองซ้ำนี่นึงจ้าพี่น้องจ้าโรยเกลือไปนิดนึงใส่ถาดเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ้าแซ่บๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเห็นไหมคะแค่นี้ก็พอแล้วค่ะแล้วก็เอามาผัดมันๆกรอบๆจ้า พอเย็นแล้วเราก็ใส่กระปุกไว้ทานได้หลายๆวันเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเนี่ยซื้อมาไม่แพงนะเอาไปล้างน้ำขึ้นแล้วก็พักให้เด็ดน้ำจักคาวเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอามาลงทอดนี่ค่ะ ทอดไฟอ่อนๆจ้ะคนไปเลยมันๆกรอบๆจ้า พอเย็นแล้วเราก็ใส่กระปุกไว้ทานได้หลายๆวันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเนี่ยซื้อมาไม่แพงนะเนาะกระดาษนี้เป็นกระดาษซับน้ำมันแล้วก็ใส่ถาดโรยเกลือไปนิดนึงเอาไปล้างน้ำขึ้นแล้วก็พักให้เด็ดน้ำจักคราวเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอามาลงทอดนี่ค่ะ ทอดไฟอ่อนๆจ้ะคนไปเลยก็เทใส่ เนี่ยเทใส่กระดาษซับมันเนาะค่ะเนาะกระดาษนี่จะสะอาดเด้ค่ะไม่ให้มีตัวหนังสือนี่เพิ่นก็จะค่อยเหลืองไปเรื่อยๆนะคะถ้าเราไปซื้อเพิ่นกินเวลาเพิ่นทอดแล้วจะแพงเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เนี่ยมากินนำแม่แดงเด้อค่ะเดี๋ยวแม่แดงจะไปฝากเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะกระดาษนี้เป็นกระดาษซับน้ำมันแล้วก็ใส่ถาดโรยเกลือไปนิดนึงพี่น้องจ๋าทอดเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนาะค่ะเนาะนี่สูตรของแม่แดงจะล้างน้ำก่อนเลยค่ะพี่น้องจ๋าเม็ดมะม่วงแห้งๆนี่แหละค่ะน้องจ๋า นี่จะทอดไฟอ่อนๆน้ำมันใหม่ๆเนาะค่ะเนาะนี่ซ้ำนี่เฮาก็ตักขึ้นได้เลยได้พี่น้องจ๋าบ่ต้องรอให้เหลืองแห้งมันๆกรอบๆจ้า พอเย็นแล้วเราก็ใส่กระปุกไว้ทานได้หลายๆวันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเนี่ยซื้อมาไม่แพงนะเด้อ จะไหม้ค่ะ พอฮ้อนแล้วก็จะไหม้เนาะค่ะเนาะ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยเด้อค่ะพี่น้องจ๋าซับน้ำมันแล้วเรียบร้อยนะคะถ้าเราไปซื้อเพิ่นกินเวลาเพิ่นทอดแล้วจะแพงเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ยมากินนำแม่แดงเด้อค่ะเดี๋ยวแม่แดงจะไปฝากเพื่อนๆเนาะค่ะเอาไปล้างน้ำขึ้นแล้วก็พักให้เด็ดน้ำจักคราวเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอามาลงทอดนี่ค่ะ ทอดไฟอ่อนๆจ้ะคนไปเลยเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เนี่ยเพิ่นก็จะค่อยๆเหลืองไปเนาะค่ะเนาะพอความร้อนเพิ่นยังอยู่ค่ะพี่น้องจ๋านี่เพิ่นเหลืองไปเห็นบ่คะอย่าทอดให้เหลืองซ้ำนี่พักให้เด็ดน้ำมันเนาะค่ะเนาะ ให้สะเด็ดน้ำมันว่าง่ายๆเนาะค่ะเนาะ พอพักแล้วน้ำมันสะเด็ดหมดแล้วจ้าแล้วแบบมันๆกรอบๆจ้า พอเย็นแล้วเราก็ใส่กระปุกไว้ทานได้หลายๆวันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเนี่ยซื้อมาไม่แพงนะมันเค็มๆนิดนึงอร่อยอร่อยจ้า เนี่ยเอาไปล้างน้ำขึ้นแล้วก็พักให้เด็ดน้ำจักคราวเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอามาลงทอดนี่ค่ะ ทอดไฟอ่อนๆจ้ะคนไปเลยมันๆกรอบๆจ้า พอเย็นแล้วเราก็ใส่กระปุกไว้ทานได้หลายๆวันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเนี่ยซื้อมาไม่แพงนะมันเค็มๆนิดนึงอร่อยอร่อยจ้า เนี่ยแบบมันๆกรอบๆจ้า พอเย็นแล้วเราก็ใส่กระปุกไว้ทานได้หลายๆวันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเนี่ยซื้อมาไม่แพงนะเนาะกระดาษนี้เป็นกระดาษซับน้ำมันแล้วก็ใส่ถาดโรยเกลือไปนิดนึงจ้าพี่น้องจ๋าโรยเกลือไปนิดนึงใส่ถาดเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ้า แซ่บๆ พักให้เด็ดน้ำมันเนาะค่ะเนาะ ให้สะเด็ดน้ำมัน ว่าง่ายๆเนาะค่ะเนาะ พอพักแล้วแล้วน้ำมันสะเด็ดหมดแล้วจ้า แล้วจ้าพี่น้องจ้า โรยเกลือไปนิดนึง ใส่ถาดเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ้า แซ่บๆ พี่น้องจ้า ทอดเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนาะค่ะเนาะ นี่สูตรของแม่แดงจะล้างน้ำก่อนเลยค่ะพี่น้องจ้า เม็ดมะม่วงแห้งๆนี่แหละค่ะเนาะ กระดาษนี้เป็นกระดาษซับน้ำมัน แล้วก็ใส่ถาด โรยเกลือไปนิดนึง